พุ่นอ่ะ
ใส่ ใส่เบิ่ง
ลูกใหญ่พุ่นอ่ะ
ป๊าดหูนี่คือหูใหญ่แท้
หูซ้ำมือเลย ฮะ
ป๊าดมาลุ้นกันพี่น้องหูอีหยังเนาะบาดนี้
คล้ายๆหูกบ ไงกบ
คือว่าหูกบหูปูบ่
จักว่ะ จัก เบิ่งนี่
ไอ้หูงูบ่น่ะ
ฮะ ว้ายอย่าว่าเถอะ ไม่ใช่แม่หรอกมั้ง เริ่มปะ เลิกคักแท้ ฮะ อุ้ย
อีหยัง
ก็เป็นแล้วเหลวเดี๋ยว
แม่นติ
เดี๋ยวก็ เป็นดึบๆจังเลยดอก เดี๋ยวจะมึงไม่ดูแม่นบ่ โอ้ ตัวใหญ่ อู้น่ะ
ป๊าด
ตัวยังใหญ่วะ
ป๊าด
เอ้ยเดี๋ยวทีนี้มือ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่น้อง
เบิ่งนี่นี่
แม่อีปู พุ่นน่ะ ตัวพูดว่างหันนี่ ตัวใหญ่คัก
หมูนี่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 เบิ่ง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 หูนี่พี่น้องนี่นี่อีกหูหนึ่งนี่
ไป
เออหูใหญ่คักนี่หูนี่
ปลาสองหูหุ่นตัวนี้
สองหู
หูแฝด
หูแฝดแต่หูนี่หูใหญ่เลยพี่น้องพุ่น
เอ้า
ยังไงเลยหามา
บ่แม่นไงกบติ
จัก มาเบิ่งน้ำกัน เก็บพงแล้ว โอ้ ปาดเลือกคักแท้ ทั่ว
ปาดคือเลิกแท้
ยังเลือกพะนะ
เป็นหูอิหยังอีกเนาะบาดนี้
จัก มา ลองเบิ่ง
อุ้ยจะเอามือจกเลยติอ้ายเอบ
ฮะ
จะเอามือจกเลยติ
ไม่ยกเลยแหละ
มันแม่นอีปูบ่ล่ะ
แม่น
หรือว่ากบ อีหยังอ่ะ
เห็นแต่จับถึกหลังหลังใหญ่ๆอีปูแหละแต่จะเป็นปูใหญ่ว่ะ อ๋อมา มาเบิ่งอีกตัวนี้ มา ว่าน่ะโอ
โอ้
ตัวนี้ตัวแม่
้
ตัวแม่ตัวใหญ่เลย
โอ้ยอีปูยังจังมาโขดมาเหลือแต่พี่น้อง
ตัวใหญ่เลยตัวแม่ตัวงามงาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆปันอีปู阿拉斯ก้าโหลดเว้ย
ตัวงามงาม
ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ ป๊าด โอ้ยตัวแม่พร้อมตัวนี้ ตัวแม่คือตัวผู้
ตัวแม่
แม่นเบิ่งอ้ายเอบจับจับกล้องเบิ่งดูข่อยสิพี่เบิ่ง
ฮะ
แม่นแม่นเจ้าจับปูเบิ่งดู พี่ให้พี่น้องเบิ่งแม่นตัวแม่คือตัวผู้
ตัวตัวแม่
อันนี้ตัวผู้หวะ
ตัวแม่ตัวแม่ตัวนี้มันมีดองอันนี้มีอันแนวบัง มันสิบังไข่ลูกมันไว้ไง
บ่แม่นตัวผู้
ตัวแม่
ตัวผู้
เนี่ยมันสิบังลูกมันไว้เนี่ย
อืม อุ้ย มาหุ่นหูนี่บัดนี้ โอ้ยหูนี่ตื้น
นี่เจ๊เลย ห้วยตื่น
หูนี่ว่าใหญ่ปานไหนรุ่นพอดีพอดี
นี่อะไรพอดีเขางาม เอ้าอุ้ยอุ้ยนี่หูใหญ่ นี่หูใหญ่นี่ โอ้ เฮ้ย โอ้ยหูนี่ไหม
อ๋อผู้นี้เป็นโพรงอีกแล้วโอ้ยเป็นไงเลย
โอ้เป็นผงเลย
ไงเลย
เป็นไงเลย
ป้าเห็นไงคือจะไงกบเลย เห็นปะ
อืม ตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ มาเอามา มาลงมามา เอาลงมา ไอ้ยะ โอ้ยตามหัก อืมตัวนี้ ตัวตัวนี้ก็งาม ตัวนี้ก็ตัวแม่งามเหมือน
อืม
เออ
อืม ป๊าดเบิ่งอีปูพี่น้องจ้า
นี่คือตัวอ้วนพี่
พี่ได้ตัวอ้วนๆมันตุยเดี๋ยวนี้
ๆมันตุยเนี่ย
ปล่อยทำไมปล่อยมันลงปล่อยมันลง
โอ้ย
<laughs>
ปล่อยมาแล้ว โอ้โห
ปล่อยมันลงปล่อยมันลง
ปล่อยเลย
แล้วก็หยีมันตอกตัว
โอ้ย มือเลียดเลย โอ
เหลือสิบ้แล้ว
เออ